สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับผมแล้วก็เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ช่อง YouTube บ้านพักพูลวิลล่านะครับพามาดูวิลล่าพูลวิลล่าริมทะเลสาบนะครับนี่ครับแบบลับๆนะฮะอยู่ที่กาญจนบุรี นะครับ ดูบรรยากาศเนี่ย renovate ใหม่สวยครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ ทะเลสาบส่วนตัวพร้อมสระว่ายน้ำตกแต่งใหม่บ้านหลังสร้างใหม่เลยนะครับ ดูบริเวณนี้ครับมองไปเนี่ย วันนี้มาฝนตกนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ่ายชะอุ่มดีฮะ นี่ครับผมให้ดูน้ำข้างล่างเนี่ยใสมีปลาคาร์ฟด้วยนะฮะเนี่ย นี่ครับใสมากมีปลาคาร์ฟให้ดูบรรยากาศนะครับ เรือถีบก็ใช้ได้นะครับผมตอนนี้ก็จะมีบ้านรอบๆทะเลสาบนะครับผม นี่ฮะตรงนี้นะครับเป็นที่นั่งเล่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่นั่งเล่น อันนี้เราแพนกลับมาให้ดูตัวบ้านนิดนึงโอเคนี่บ้านก็จะอย่างนี้ครับเป็นวิวทะเลสาบมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องนอนนะครับ1ห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่3ที่2แล้วก็ที่1เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละห้องกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ มีที่ร่มให้ตลอดทั้งวันเลยนะครับนี่ฮะบาร์บีคิวมีโต๊ะเสริมและด้านนั้นนะฮะจะมีเก้าอี้เสริมสามารถมาต่อตรงนี้เพื่อปูทานข้าวได้อีกนะครับหญ้าเขียวมีถังน้ำแข็งมีถังขยะบริการแล้วก็สายไฟให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกนะครับ นี่ครับเป็นห้องส่วนกลางห้องรับแขกก่อนนี่ครับ ห้องรับแขกนะครับ เป็นห้อง ceiling สูงนะครับ นี่ครับห้อง ceiling สูงมีโซฟานะครับ มีนี่ครับ อากาศที่นี่ถ้าหน้าหนาวหนาวเลยครับ มีเตาบาร์บีคิวแบบเป็น
เตาผิง
เตาผิงเตาผิงไฟแบบเก๋ๆแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเป็นการโชว์นิดนึงนะครับ
มี แบบ
แล้วก็ตรงนี้เป็นลำโพงเป็น soundbar แต่ไม่ได้มีคาราโอเกะนะครับ มีดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทานข้าวในบ้าน นะครับ มีแอร์2ตัว แล้วก็มีโคมไฟให้ดู ceiling ตรงนี้มองบรรยากาศออกไป นี่ครับ ค่อนข้างสวยเลยฮะ
ไฟด้านบนก็เปลี่ยนสีได้นะคะ
อ๋อ ไฟด้านบนเป็นสีได้มีพัดลมให้2ตัว นะครับ มีโซฟาขนาดใหญ่ นะครับ ตู้เย็นนะครับ อันนี้ห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ห้องน้ำส่วนกลาง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องครัวนะครับมีจานชามแก้วน้ำไว้บริการ
มีชุดปฐมพยาบาลให้นะคะ
มีชุดปฐมพยาบาลให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไมโครเวฟเตานะครับมีเป็นครัวแบบเล็กๆนะครับบาร์บีคิวต้องปิ้งด้านนอกส่วนตัวนี้นะครับเป็นทางเข้าบ้านแล้วก็ซึ่งเป็นลานจอดรถข้างนอกนี่ผมให้ดูประมาณนี้ มีสองหลังนะครับหลังเนี่ยเป็นไฮไลท์สองหลังเนี่ยเหมือนกันอีกหลังหนึ่งจะเป็นวิวสวนธรรมดาแต่ไม่ใช่วิวทะเลสาบถ้าอยากได้วิวทะเลสาบก่อนใครแนะนำให้รีบจองแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนต่อนะครับ นี่ครับออกทางนี้ได้นะครับฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมเพราะตรงนี้มีหลังคาร่มตลอดแนว การเดินนะครับ อันนี้ห้องที่1นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูโอเค ตกแต่งน่ารักครับมีห้องน้ำในตัวด้วยมีตู้เสื้อผ้านะครับ มีแอร์ให้นะครับแล้วก็มีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำให้ดูห้องน้ำนี่ครับตกแต่งค่อนข้างสวยเลย นี่ครับ ใหญ่ครับเดี๋ยวไปดูห้องนอนที่2กันครับนี่ให้ดู insert ห้องนอนที่1วิวนะครับวิวห้องนอนที่1เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่2กันครับ ห้องนอนที่2ก็จะอยู่นี่ห่วงยางมีบริการฟรีนะครับนี่ครับห้องนอนที่2โอเค นี่ครับตกแต่งเหมือนกับห้องนอนที่1ครับต่างที่รูปภาพที่1ส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ ตกแต่งเหมือนกันเช่นกันครับ ส่วนห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่นี่สามารถนะครับที่ดีนะผมให้ดูวิวตรงห้องนอนมุมนี้นึงคือข้อดีของมันเนี่ย คือ1มีมุ้งลวดมุ้งลวดเนี่ยทำคือสมมุติถ้าใครอยากรับบรรยากาศธรรมชาติแล้วกลัวยุงนะครับเราเปิดรับบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ26องศาครับได้ทั้งวันเลย นะครับมีไฟสนามด้านนู้นที่เป็นไฟโซลาร์เซลล์ด้านนั้นนะฮะ ก็ส่องเข้ามาในนี้เหมือนกันก็สว่างทั้งคืนนะครับ นี่ครับอันนี้ห้องนอน ห้องสุดท้ายของเราแต่นอนได้ถึง6ท่าน นะครับ แล้วดูวิวครับตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นเป็นเนสนะครับเป็นรังนกเป็นตัวนี้ให้ดูวิวนะครับ ส่วนวิวนี้ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำของที่นอนตรงนี้ นะครับ ห้องนอนใหญ่ครับห้องนอนที่ถึง6คนตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แอร์ถึง2ตัวไม่ต้องกลัวร้อนครับ ส่วนห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่เนี่ยจะแยกห้องนี้เป็น2ห้องนะครับห้องนี้ห้องที่1ห้องที่1ก็จะตกแต่งอย่างเงี้ยครับ ใหม่และสวยมากครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวดูห้องนอนคือซึ่งจะได้ไม่ต้องแย่งห้องนอนกันแล้วเดี๋ยวผมให้ดู ceiling ห้องนี้ถามว่าอึดอัดไม่อึดอัดเลยฮะเนี่ยครับแล้ววิวค่อนข้างสวยเลยนี่ห้องนอนห้องหนึ่งไอ้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้ก็จะเหมือน ตกแต่งคล้ายๆกันครับ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับข้างล่างจะมีรายละเอียดอยู่ทั้งตัวเขียนแล้วก็ถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ